ทุกคนครับมันถึงเวลาแล้ว <coughs> ไม่ต้องยื้อต่อไป คือแม่งไม่เหลืออะไรแล้วไอ้เหี้ยเมื่อไหร่กูจะชนะ <laughs> เมื่อไหร่กูจะชนะทวินสักทีวะไอ้เหี้ยมา ไม่ต้องพูดเหี้ยแล้วงั้น กูมาเพื่อ rematch กับมึงนะฮะตายมาเยอะละ กูจะตายต่อไปซึ่งผมอาวุธเหี้ยนี่แม่งดีสุดละไอ้ Mountain Scanner ไอ้เหี้ยนี่ไม่ work กับ Twin แม่งเร็วเกินไอ้เหี้ยมา เดี๋ยวผม หลักสูตรผมก็คือตีตัวเขียวก่อนเพราะตัวเขียวค่อนข้างที่จะน่ารำคาญแต่สุดท้ายเราต้องเอาทั้งสองตัวไปพร้อมกันอยู่ดีครับ เรา ใช้สูตรให้เราสบายไม่ได้เพราะมันเหลี่ยม แล้วก็มีพื้นยางมะตอยแบบนี้ก็จะช่วยหลายเรื่องได้ อุ้ยไอ้เชี่ยพุ่งไม่ทัน เฮ้ยโอเคฝั่งนั้นแปลงร่างแล้ว เราก็หนีรัวครับผม ระหว่างรอให้อีกฝั่งแปลงร่างแต่ว่าผมเฟสสองไม่ง่ายไอ้เหี้ย ไม่เฟสสองก็ไม่ง่ายเท่าไหร่จริงๆ โอ้ยเชี่ยโอ้โหพ่อมึง เนี่ยเฟสสองง่ายกว่ามึงอะเฮ้ยเหี้ยทวินมันอยู่ตัวแรกไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันกลายเป็นบอสเหล็กที่ยากที่สุดวะ ไม่มันเป็นเรื่อง มันไปไม่ได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอากลับอันนี้มา เราต้องเอาความเร็วกลับมานะฮะ วึบ อุ้ยไอ้เหี้ยมึงยังโดนกูอีกเหรอบ้า โอเคเข้าไปสองคู่แล้วเอ้า มึงเข้ามึงรอเหี้ยอะไรนะ โอเค ลองสูตรนี้บ้างไอ้เหี้ย ยังไม่รู้ว่าใครเข้าเฟสสองจะคุ้มโอ้ยเหี้ยโห ไฟแม่งยาวเป็นวาเลยเหี้ยนี่ อุ้ยแอะ เอาเป็นมึงแล้วกันนะเหี้ย อาจจะเหมาะสม โอ้ยเหี้ยไฟแม่ง กูตาย ไอ้เหี้ย หลบเลเซอร์มันก็โดนไฟ ระยะแม่งแหละแม่งระยะอย่างไกลอะไฟพ่อมึง โอ้ โหไอ้เหี้ย112ไอ้สัตว์มันเอาเลขไว้ให้กูดูอีกแล้วอะไรของมึง มึงดูแต่ละอย่างที่มึงทำมากูดิ ไอ้เหี้ย เฮ้ยโจมตีต่อไปโจมตีต่อไปให้มันเจ็บเยอะๆเจ็บไปเยอะ ไอ้เหี้ยกูหลบยังไงวะโอ้ ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมึง แม่ไม่รักไอ้เหี้ยโอ้ อะไรของมึงอ่ะ นี่กูหลบอะไร หลบเลเซอร์มันกระโดดพุ่งใส่ไอ้เหี้ย โอ้โหนี่มันพุ่งไฟอัดหน้ากูเฮ้ยกูหลบยังไงเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูเลยมึงรอไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ มึงจะกระโดดทำไมมึงลงไปเลย มึงจะกระโดดทำพรื้นี่ มึงจะกระโดดทำพรื้นี่ จนฮิวมาแล้วมึงยังเอ้าเหี้ย มึงเสกมาเจาะโอ้มันเข้าเฟส3แล้ว เฟส3ง่ายเฟส3ง่าย ก็เหี้ยแล้ว ไม่เหี้ยผมลองแล้วผมได้ลองทำการอัพอันนี้ผมไอ้พวกชุดตัวนี้ให้การคลิกแล้ว แล้วกูลืมอัดแม่งออกมาดีมากแต่กูบอกชนะแล้วมาขออีกรอบไปเหี้ย มึงไม่มีทางชนะกู บอกเลยมึงไม่รู้จักความพิ้ว ดูความเร็วความเร็วหลบหนีหลบหนีเร็วเร็วมาก ไม่ต้องคิดจะต่อต้านกูไอ้เหี้ย คนก็ต้องตายอ่ะ เอ้ยเร็วความเร็วระดับประการไอ้เหี้ย นี่ boost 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 speed ความเร็วความเร็ว damage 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 แตกแตกเจ็บ วิ่งเกือบไรเหี้ย เกือบโดนแม่งขี่ เห็นไหม วิ่ง กระโดดทำรื้อนี่เหี้ยละ ที่กูเล็งผิดตัวเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรแม่งเดี๋ยวยังไงตอนท้ายมันก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไร แต่ผิดพลาด ได้อยู่ได้อยู่ เหี้ยเลยวะน่ะ โอ้โหสเต็ปอะไรกันสเต็ปอะไรกันนะสเต็ปอะไรกันน่ะ โอ้มันพุ่ง predict อะโอ้เหี้ย พุ่ง predict ก็เหี้ยนะ ถ้าพุ่ง predict นี่เหี้ยจริง ผ่านแล้วมันเข้าเฟส3ทั้งตัวทุกตัวเลยเหี้ย มาดิสัตว์ ที่มึงเก่งไหนสัตว์มึงเก่งไหนเหี้ย มึงเฟี้ยวเงาเลยเต็มที่ กูได้ตัวล็อกใหม่แล้ว กูไม่เอามึงดีกว่า มึงยังไม่ตัวปัญหา เฮ้สัตว์มึงตายคู่ไอ้เหี้ยมึงตายคู่ไอ้เหี้ย อะดรีนาลีนหนูอ่ะเฮ้ยเอา ไอ้ควายไอ้เหี้ย บอสกระจอกนี่หว่า เอ้ย ไงก็ผมทวินก็แตกไปแล้วสักทีเหี้ยมันยากจังวะ เพราะกูเป็นสาย summon ก็ไม่ใช่ดูแม่งทำไอ้เหี้ย มาผม ถุงนี่ครับผมหลังจากเราการสู้บอสเหล็กตัวที่3จะปลดล็อกแร่โฮโลเบตนั่นเอง และตอนนี้ก็มีของ มิโซ3 4แล้วเย้ ชุดนี้ไม่ต้องทำหรอกเพราะเราใช้ชุดนี่แหละชุดสาย summon ของเฮียนี่มันไม่มีแต่มีเนี่ยผมเราสามารถเอาของอันเก่าจากตอนต้นเกมที่มันเป็นสปิริตกราฟเนี่ยอัปเกรดได้ มีอะไรอีกของ summon บาคิไม่ใช่มันจะ ของ summon นี่มันเป็นอาวุธไม่มีหรอวะ งอนนะเนี่ย กูอุตส่าห์ทำมาขนาดนี้มึงบ้า ลอง แล้วพวกที่มันใช้โซผสมกันนะมีไหม อันนี้ไง Sun God Staff กูลืมไปเลย นี่ก็เป็น summon ที่กูคิดถึงนะฮะ นี่ครับผมมันมีหลายอย่าง อันนี้ก็น่าทำนะ ขั้นต่อของพวกเคียเนี่ย นี่ก็น่า mark ไว้ในจิตใจ น่าจะมีแค่นี้แหละมั้งที่มันเด่นๆ โอเค เรามาเริ่มจากนี้ดีกว่า Spirit Graft ครับผม ไอ้กลายเป็น Hallowed Rune ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างโกงว่าเท่าที่จำได้เขาจะเท่าที่จำความได้ นี่ผมจากอันเก่าปุ๊บแล้วก็ใช้ soul ของบอสเหล็กทั้ง3ตัว มันก็จะกลายเป็น Hallowed Rune ก็ใส่แทนที่อะไร <laughs> ใส่แทนนี้ก็ได้ ในความสามารถของมันจะเป็นการก็เหมือน Spirit Graft เลยผมตอนไอ้ minion โจมตีเนี่ย เราจะได้รับ boost ไหน boost ไม่นับไปเฮียนี่เหรอ นี่เห็น boost ไหมมี boost damage 10% มี life regen แล้วก็มี เพิ่ม defense 8แล้วก็ damage reduction อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้อีก4ซึ่งผมว่าก็เอาไว้ก็ดีนะ ผมว่าดีกว่า อย่างนั้นก็ดีกว่า Amalgamate เลยเพราะมันก็เพิ่ม damage เท่ากันเลย แล้วก็มีโอกาสปล่อยดาวด้วย ต่อไป Angel Trade Angel Trade ก็เป็นพันต่อของอันนี้ ซึ่งเราต้องทำอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่แน่นอนมาก ขอ Sun God ก่อน เพราะ Sun God กูทำได้เลย นี่ผม ของตามนี้เลย soul 3อัน Essence of Sunlight แล้วก็ Sun Spirit Staff ก็จะกลายเป็น Sun God Staff สักที ที่กูชอบเรียกผิดอะ แต่ summon เป็น ดวง พระองค์ทรงสุริยันนี่อะไรไม่รู้อะซึ่งมันก็โกงอะ ลองดู112อีกแล้วว่ะต่อไปก็เป็น นี่MOAB ไม่รู้ย่อมาจากอะไรเหมือนกัน ทำจากสิ่งที่เราเคยใช้เมื่ออดีตการว่า ลืมมาเลยว่า Twin มัน drop ของมาลิกเนี่ยผม อาริเบสเป็นสายเลนทำการยิงเป็นธนูจำนวน จริงเป็นลูกศรที่เร็วมาก ถ้าเป็นสาย เล่นก็ค่อนข้างแนะนำนะ เพราะว่ามันโกงมาก มันโกงอยู่แหละ แต่ว่าตอนนี้กูกด Twin นะเฮียเก็บมันเข้าไปเลยเฮีย ดูสิว่าตอนนี้มันอีก jetpack เคยซื้อไปแล้ว ซื้อจาก Steampunk แหละ Bundle of Balloon แล้วก็ไอ้ Horseman Horseshoe Lucky Horseshoe ไอ้เหี้ยใครขายวะ คนขายอยู่นู่น คนขายยังไม่ตาย นี่ผมมันก็จะกลายเป็นอมเอเอ โมไอ้เหี้ยโมโมไอ้เหี้ย ช่างแม่งแล้วกัน นี่ผม ทำไมใส่ไม่ได้ โอ้มันนับเป็นปีกนี่หว่า แล้วไงต่อวะเนี่ยเหี้ยมันนับเป็นปีก โห นี่มันความเร็วระดับไหนกันครับเนี่ย นี่เป็นความเร็วที่ เร็วนะ เฮ้ยกูก็โอเคกับความเร็วนี้ ต่อไปก็ Angel Trade อันนี้เป็นเวอร์ชันต่อของ Force Spark หาปี้จ๋า เกิดมาหน่อยดิเหี้ย มาเลี้ยวลูกจ้าแต่มันมีอะไรกว่าเนี่ย พอหมดตอนนี้ไปกูไม่รู้มีอะไรละ ของอัปเกรดเพิ่มเติมก็น่าจะมีอะไรกว่า อาจจะมีของใหม่ที่กูไม่รู้แต่ก็เท่าที่ดูเท่าที่มองมันก็มีประมาณนี้ป่ะ ผมนึกได้ว่าตอนนี้ไอตัวจำไม่ NPC ที่มันแบบ มันออกมาจากเฟเจนได้ไหมตอนเราฆ่าแล้วมันเกิดอะ น่าจะขาย sentry ใหม่แล้วตอนนี้ซึ่ง sentry ผมว่าดีอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง drop เกลื่อนเลยเหี้ย ไอ้นั่นอยู่ไหน Permafrost หลังจากที่เราฆ่ามดเหล็กครบ3ตัว ยืนกองกันเที่ยตรงนี้ครับนี่ใครเป็นอีก staff ครับผมมาเป็น sentry จะทำการยิงก้อนน้ำแข็งใส่ แล้วมันจะ ปั่นขึ้นเรื่อยๆ ตามมันแหละ เสียงกูหายนะ โอเค Harpy Ring แล้วก็ Lava Wonder ไอเฮียของแบบนี้ easy to make มากๆ พูดถึงเราสามารถขุดแร่ chlorophyte ได้ตอนนี้แล้ว chlorophyte มันทำเฮียได้ไหม ไม่มีอะไร ที่ทำได้เลยนะฮะตอนนี้ ถ้าไฟถ้าเป็นขนาดเนี้ยถ้า twin ไม่ขนาดนี้ พวกพี่ชายมันก็น่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ไอ้ Lava Vendor ของพวกนี้เราสามารถซื้อได้หมดจาก NPC ในไอ้ ArcVC ไอ้ Tinkerer แหละ ดีจัง อันนี้เคยทำไม่ใช่ขี้เกียจ มันลำบากอยู่แหละไม่ชินนะเฮียไม่ชินเท่าไหร่ ผมว่าด้วยอะไรหลายอย่างมัน work นะแต่เรายังประหยัดช่องได้ ดีนะนี่มันไม่ใช่เวอร์ชัน 1.4 Lava Vendor ไม่ทำง่ายมันทำง่ายนั่น มันไปทำให้ทำยากขึ้นเยอะเลยมันเยอะทำยากชิบหาย กว่ามึงจะได้จะได้ Spark Boost มาทีนึงนะมึงแบบ มึงหำหดอะ โอเค Angel Turret ครับผม แมะ แค่นี้ก็มี God Speed แล้วถึงเวลาที่พวกมึงรอคอยแล้วได้เวลาสู้กับคารามิตัส ร่างแรก อะไรของแม่งอะในการ summon ก็ต้องใช้ Eye of Desolation นะ เรามีทุกอย่างของพร้อม เปล่าวะ พร้อมแหละ ม้าผมที่เรียกบอสตาไอ้เหี้ยบอส คลามิตัสไอ้เหี้ยกูหลอนแล้วกูเริ่มหลอนแล้ว มาที่เดิมอ่ะ ที่ที่เรามีประวัติศาสตร์เป็นยาวนาน นี้ต้องปรับเปลี่ยนความชินกันหน่อย โอเค คารามิตัส โอเคกูไม่ชินอย่างแรงเลยไหม อุ้ย กระจอกไอ้เหี้ย เหมือนแม่งให้ลองสู้ก่อนอะ เป็นไงคะยากหรือเปล่า แต่มึงเจออย่างนี้อีกเยอะเลยนะอะไรอย่างงี้โอ๊ยเอาเหี้ยละตาย ไม่ work ไม่ work ไม่ work โง่ โง่ แรงปีกมันน้อยจังวะ โอ้โหมึงยิงต่อเลยอ่ะ ไม่มี transition อยากจะยิงก็ยิงได้เต็มที่ วายขนาดกูพลาดตอนนี้วาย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  โอ้ไม่ต้องอะไรเลยดีกว่าบินโง่ๆก็หลบได้ มันไม่ได้พิจิกแล้วนี่หว่า กวนตีนไอ้เหี้ยนี่ โอเคกูมองเห็นอนาคตที่มันจะทำต่อกู กูอยากรู้ไฟมันจะยาวกี่วาเหี้ย กูสงสัย โอเคผมหลังจากที่ผมตายไปประมาณ ก็จริงก็ไม่กี่รอบหรอกไอ้เหี้ยก็แค่นิดเล็กน้อยหน่อยๆที่ปานกลางนะครับผม <laughs> น่าสนใจครับผมน่าสนใจมากๆแต่ไม่ถึงทวินนะเนี่ย นี่ผมได้ไปลองใช้ชุดใหม่แล้วตอนนี้ผมได้ใช้ลองใช้เป็นขากบใช่ไหมแล้วก็มีแกนเจลาตินแกนเจลาตินเนี่ยจะช่วยเพิ่ม movement กับ jump speed แล้วก็หลายๆอย่างนะผมวิธีการทำก็ตามนี้ มันใช้เจลาติน3สีจากไอ้แมงกะพรุน3ตัวครับผม แมงกะพรุน3สีนั่นแหละไปสามารถไปหาได้นะผมตาม map ทั่วๆไป โอเคมา คราวนี้เป็นศึกตัดสินแล้วคือกูไม่ไหวเว้ยกูต้องใช้ของอื่นจริงๆว่ะเฟดพี่น้องมันเกินไปไอ้เหี้ยอ่ะมา นะผมพร้อมแล้ว ผมเชื่อว่าคราวนี้ผมสู้มันได้ ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ ปุ๊บ โอเคได้อยู่ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แก้ไขปัญหาแต่เพราะหน้า Hellborn แม่งโกงจริงเว้ยก็ทำไมมีแต่คนแนะนำ ของมันดีเหี้ย ใครๆก็ใช้กัน ตัวไล่คลิปมาบ่อยจังวะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร ก็มาเด็ดสัตว์เหมือนมึงเฟี้ยวอะ คิดมึงเฟี้ยววะ มึงเฟี้ยวขนาดจะเชียววะอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ย อย่างนี้ก็ไม่อย่างนี้ก็ไม่ชอบ อย่างนี้ก็ไม่ชอบเท่าไหร่ แต่กูจะว่าไปสไลด์คลิปแม่งมาบ่อยมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เออว่ะ พูดถึงมาทำไมกูว่ากูต้องการบางอย่างอยู่ด้วยว่ะ ถ้าสมมติลองเปลี่ยนปีกไอ้ปีกค้างคาวมันความเร็วมันเท่าไหร่กันเชียววะ แล้วถ้ามึงไม่บอกกูเดี๋ยว กูมีบางอย่างน่าสนใจมาก กูต้องลองทำดูอะ ขอสไลด์คลิปใหม่ดิเฮีย เปลี่ยนใจแล้วขอฟาร์มไม่ใช่นี่ก่อน ครับได้ไหม โอ้โหมาดิเฮีย กูให้มึงทั้งวันอะ เออมึงคิดได้ว่ามันน่าสนใจมาก อุ้ย แขกคนนี้กูไม่ได้รับเชิญ แต่จริงอยากจะมามันก็มาไอ้ เราชิวๆว่าผมรู้จักหลายอย่างแล้วเราชิวมากเลย มูลตน drop เยอะจังไอสัตว์ มึงเหมือนมึงรู้ว่ามึงต้องการเหมือนมึงรู้ว่ากูต้องการอะไรแล้วมึงก็จะไม่ drop ไป กูรู้ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเหลี่ยม ลองปีกค้างคาวดูว่ามันต้องใช้ได้ไหม แต่กูแค่เข้าใจไม่เข้าใจทำไมมันเป็นเล็ก หรือมันจะไม่บอกถ้ากูยังไม่ได้วะเหี้ยเข้าประชิดเข้าประชิด คือปืนมีเอฟเฟกต์พิเศษนะผมถ้าเกิดว่าเข้าประชิดตัวเนี่ยจะทำให้ คือถ้ามันโดนเราปลายปืนไปแทงศัตรูเนี่ยมันจะเกิดระเบิดเสียงดัง เป็นไงสัตว์เฟี้ยวป่ะอุ้ยได้ฮุกด้วย ฮุกดีกว่าใช้เดี๋ยวรอยเหี้ยเลย อุ้ยมีเนปจูนเคลด้วย หมดทุกหมดโศกแล้วค่ะ ขอนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมนะเก็บแหม ของว่ามันจะทำงานได้ดีเพราะว่า ไม่รู้สิวะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ถ้ามันขึ้นเดี๋ยวถ้ามันขึ้นเป็นเลขศูนย์เนี่ยซึ่งจากที่เห็นเมื่อกี้ก็ค่อนข้างเร็วว่าผมโอ้น่าสนใจมาก เราลองก่อน ทดสอบความเร็ว อุ้ยกูว่าไอ้เหี้ยนี่เร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยโอเคกูเชื่อในตัวมึงนะกูเชื่อมึงต้องไม่ทำให้กูผิดหวัง ปึ๊บ เอโอโลไลโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินไปครับผมเมื่อกี้ไม่ถูกต้องนะฮะไม่ถูกต้องอย่างยิ่งเลย เดลีนี่เราอย่าเพิ่งโดนมันชักจูงครับผมเราควรจะเก็บมันไว้ เราต้องรีบฆ่าพี่ชายมากกว่าไอ้เฮียนี่ ถ้าผมเป็นหลักสูตรการเล่น ก็คือเรารู้ว่าเนี่ยท่านี้หลบได้อย่างมันไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็ไปใช้เดลีนตรงท่าที่แบบเรามีปัญหาดีกว่า เราจะได้คลิปท่านั้นอย่างรวดเร็วครับผม ตามมันแหละ อันนี้กูต้องเลี้ยงอะดรีนาลีนกัน ถ้ากูโดน damage ตัวนี้กูจะโกรธตัวเองมาก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันต้องเข้าไปชิดอ่ะ มันต้องคือต้องรีบฆ่าใครสักคนก่อนอ่ะ แต่แม่งเร็วมากเลยกูช็อกควักปืนไม่ทันเลยเหี้ยขอตีบอกปืนด้วย มาไอ้สัตว์ โอเคแตกหนึ่ง ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไฟเหี้ยนี่มันก็ยาวเป็นวาเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอาเว้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยมันเข้าเฟสนี้ ยังไม่พร้อมเลย แต่จริงเฟสนี้ก็ไม่มีอะไรยากนี่หว่า เอาโง่ไอ้เหี้ยโง่มึงโง่ไอ้กันมึงโง่ชิบหายอ่ะ I'm fat as fuck boy I'm fat as fuck boy I'm fat as fuck boy เอาไอ้เหี้ยนึกว่าจะได้ตีฟรีตลอดกาล แย่จังโอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ กลับสู่สิ่งที่ควรจะเป็น โอ้ step จะไม่เสียอีก ใน phase ที่แม่งโคตรง่ายอ่ะมึงก็หลบแบบเดิม มึงไม่ต้องกลัวพวกก้อนเหี้ยๆนี่ เพราะเดี๋ยวลูกกูจัดการหมดแล้ว อะดรีนาลีนเนี่ยหมดเลยเหี้ย ไม่น่าเหลือสักตัว แค่เลือดกูกลับมารีเต็มแล้ว ต่อไปความยากก็จะอยู่ตรง phase bullet hell สุดท้าย ใช่ไหม bullet hell สุดท้ายมันจะมีความยากอยู่ ตรงที่ว่ามึงต้องขยับเป็นชาญฉลาด แล้วมันก็อยู่ที่เดิมๆไม่ได้ ต้องขยับตลอดเวลาเชื่อกู แล้วมึงก็จะ ไม่เจ็บโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเชี่ยนี่กูโง่อ่ะตอนนี้เลือดกูมองหัวเราะกูอยู่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสียงหัวเราะของกูที่กำลังจะกำชัยชนะ เฮ้ย เอ้ย ว้าว ตูดูดูดีเอ็น has come โคตรโง่ไอ้เหี้ยบอสแต่ไม่กูจอกชิบหาย จะบอกให้ท่านบอสมันจะจอกขนาดนี้ครับไปทำหมอใหม่นะครับไอ้เหี้ยบอสก็จอกไปไม่ไหวแล้วมั้งน้ำเนี่ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย สุดที่การตายของกูกับมันนะครับผม เลขโคตรสวย แต่กูก็ตายมากกว่านี้นะ มันคงไม่นับตอนที่กูตายเพราะพี่น้องใช่ไหมถ้ากูนับนะกูน่าจะตายสักประมาณ80 รอบแต่ก็ช่างมันเถอะมาดูว่าผมมา drop อะไรบ้าง เริ่มจาก มัน drop ไอ้ Broken Sword ได้ให้เราเลยครับผม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ไงประเด็น คือ mod นี่มันดีนะพอมันคิดว่าเป็น Broken Sword มันก็ทำในกระดาษจริงๆมันทำของอื่นไม่ได้ โอเคเอาต่อไป ปืนยิงหัวพ่อมึงนี่ผมเป็นปืนคลิกขวาได้นะโอ้ drop สายเวทด้วยทิ้ง ทิ้งไปไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ต่อไปก็ Void of Calamity เป็นของ Expert เพิ่ม damage 15% ทุกสาย แต่ว่าจะลดไอ้ damage เราจะได้รับ damage มากขึ้น 10% อันนี้เก็บไว้ถึงมันจะขายได้ราคาดีแค่ไหนแต่เก็บไว้ <coughs> Lance of Chaos สายเวทอันนี้ผมแนะนำนะ เพราะมันค่อนข้างโกงอยู่ สู้กับไปทานได้ ขาย แล้วก็ของสายเวทอันนี้ เอ้ย ของสาย summon อู้ magical ซะด้วย Entropy Vigil ว่าผม มันจะเป็นการ summon ไอ้โบเคียนั่นออกมา แล้วมัน summon มา3ตัว ในการที่จะ summon คู่3 1ตัวน่ะ1ชุดเนี่ย แล้วการ summon 1ชุดจะต้องใช้2 minion slot damage ค่อนข้างที่จะน่ารัก แต่เชื่อกูดิว่า มันไม่ work มันน่าจะสู้ เพราะมันแบบ นั่นแหละนะ มันจะมีปัญหาเรื่องของความเร็ว แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้พวกเคียเนี่ยอาจจะตามมันจะล่าทันนะ แต่ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต ต่อไปของมาริกออรี่ครับผม Regenerator ลด HP 50% แต่เพิ่ม life regen อย่างมาก เชี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ลดเลือดไป 50% แต่ว่า ลองอันนี้ก่อน นี่ปกตินะ life regen กูเท่าไหร่ life regen กู33นี่คืออย่างมากของมึงอะนะ คือมึงลดเลือดครึ่งหนึ่งกูไปเพื่ออย่างมากของมึงเหรอ ก็ไม่ใช่ รอยเหี้ยอะไรล่ะขายของกระโปรงหมาแบบนี้ ในขายตลาดจีนเขายังไม่เอากันเลยบอก การเจลาตินยังดีกว่าเลย คือมันก็อาจจะดูดีแต่ว่าคนที่แบบโดนฮิตไม่กี่รอบอะแบบ แต่โดนนะ แล้วก็แบบไม่ได้โดนอีกยาวเลยอะที่จะเป็นการรักษาตัวที่ดีแต่อันเนี้ยไม่เหมาะกับกูละหนึ่ง เชื่อเขาเข้าใจคอนเซ็ปต์